ฟังความในใจของหมวด2ต่อเลยครับ
กลับครับรอก่อน คิดถึงนะมิ้นสู้ๆ
คิดฮอดแต่พ่อแม่
คิดถึงพ่อแม่ครับ
คิดถึงบ้านกับคิดถึงทุกคนที่รอผมกลับครับ
คิดถึงแม่ครับอยู่นี่สบายดีครับ
คิดถึงทุกคนมากครับ คิดถึงบ้านครับ
คิดถึงใต้และแม่ครับ คิดถึงแม่ครับรอก่อนนะครับ คิดฮอดทุกคนครับฉันสบายดีด้วยแม่ คิดถึงแม่คิดถึงเมียกินหลับนอนอิ่มครับ
คิดถึงพ่อแม่ครับ
คิดถึงแฟนที่บ้านครับ
กินนอนหลับครับ
คิดถึงพ่อแม่ครับคิดถึงลูกคิดถึงเมียพ่อคิดถึงแม่ครับคิดถึงบ้านครับ
คิดถึงแม่นะครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
คิดถึงครอบครัวและแฟนครับคิดถึงเมียคิดถึงลูกครับ
คิดถึงพิมพ์ครับ พ่อแม่ครับ
สบายดีครับ สบายดีเด้อแม่คิดถึงแม่ยายแล้วก็เมียครับ คิดถึงพ่อกับแม่คิดถึงเมียครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ฝึกหนักน้ำหนักขึ้นเยอะเลยครับคิดถึงตายายครับ
คิดถึงครอบครัวและแฟนครับ
คิดถึงพ่อแม่แล้วครับ
คิดถึงครอบครัวและเมียครับ
คิดถึงครอบครัวมากครับ
โอเคครับหมวด2เรียบร้อยครับ